ผมนะพูดมาหลายคลิปแล้ว แล้วก็มันก็เหมือนกับสีซอให้ควายฟัง ดังนั้นคลิปนี้ผมจะไม่หาข้อสรุป อยากจะให้พี่น้องเป็นคนสรุปด้านล่าง และจะไม่ยกตัวอย่างประเทศไทยละ แต่จะยกตัวอย่างอเมริกา เมื่อ สามสิบ ปีก่อนเงิน หนึ่ง ล้านเหรียญ ยู เอส เท่ากับวันนี้ประมาณ สองจุดหนึ่ง ล้าน ยู เอส นั่นหมายความว่าหากคุณใช้เงินแบบเศรษฐีเมื่อ สามสิบ ปีก่อน ในวันที่คุณมีเงินอยู่ประมาณ หนึ่ง ล้านเหรียญเนี่ย คุณจะต้องใช้เงิน สองจุดหนึ่ง ล้านเหรียญเพื่อที่จะมีไลฟ์สไตล์เหมือนเดิมในวันนี้ นั่นหมายถึงเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นมาร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าคุณไม่ได้ทำอะไรกับเงิน หนึ่ง ล้านเหรียญเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว ต่อให้คุณเอาเงินไปฝากธนาคาร เงินของคุณก็จะมีค่าน้อยลงประมาณครึ่งหนึ่ง ลองมาดูเรื่องของการซื้อบ้านกัน สามสิบ ปีก่อน บ้านในสหรัฐราคาเฉลี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญ ปัจจุบันอยู่ประมาณ ห้าแสนสามหมื่น เหรียญ นั่นหมายความว่าราคามันขึ้นไปมากกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่สำคัญในคลิปนี้คือค่าแรง ค่าแรงในสหรัฐขึ้นมาในช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลนี้ผมกำลังให้เห็นว่าการขึ้นค่าแรงควรจะสอดคล้องกับเงินเฟ้อ แล้วการลงทุนในสินทรัพย์ ถือเป็นการลงทุนที่ดีที่สุดในสหรัฐ เพราะตัวเลขทางเศรษฐกิจที่ผ่านมามันบอกชัดเจนว่ามันยากขึ้นที่คุณจะเป็นคนรวย เพราะเงินที่คุณมีนั้นลดค่าไปเรื่อยๆ ในขณะที่ราคาสินค้าแพงขึ้นเรื่อยๆ และมันน่าแปลกนะครับ คน average ธรรมดา มีแนวโน้มที่จะซื้อของที่มีค่ามากกว่ามูลค่าจริง ผมกำลังหมายถึงของแบรนด์เนม และคุณรู้ไหมรถหรู มียอดขายที่เพิ่มขึ้นเสมอ มันช่างสวนทางกันจริงๆ ดังนั้นนักลงทุนต้องคิดเหมือนคนรวย และทำสิ่งที่คนรวยได้ทำมาตลอดต่อเนื่องเป็นเวลาหลายสิบปี ใช้เงินออมของคุณลงทุนในสินทรัพย์ เพื่อที่มันสามารถจะเอาชนะเงินเฟ้อได้ เช่น อสังหาริมทรัพย์ ลงทุนในหุ้น หรือโลหะที่มีค่า อย่าลืมนะที่พูดมาทั้งหมดคือเรื่องของสหรัฐ ไม่อยากพูดเรื่องของประเทศไทยแล้ว ช่วยตอบผมว่ารัฐบาลคุมราคาสินค้าได้หรือไม่ ช่วยตอบผมค่าแรงปัจจุบันมันสอดคล้องกับค่าครองชีพหรือไม่ ช่วยตอบผมทุกคนกำลังรวยขึ้นหรือไม่ ช่วยตอบผม เอ็น พี แอล กำลังเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลใช่หรือไม่ ช่วยตอบผมว่าราคาพลังงานทำไมลดไม่ได้เสียที ช่วยตอบผมทำไมพี่น้องที่มีเงินน้อยยังคงต้องไปรอคิวโรงพยาบาลตั้งแต่ตีสี่ตีห้าช่วยตอบผมทำไมขนส่งสาธารณะยังจะแพงอยู่จนถึงทุกวันนี้ พูดไป สาม ชั่วโมงก็คงยังไม่จบ เอาเท่าที่ถามพี่น้องตอบมาละกัน and that's one minute with Ram. See you next time.